สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเจ้าโคมัตสุ พี ซี สองร้อยสิบ รุ่น สิบ เอ็ม ศูนย์ ครับ อ๋อวันนี้เองก็เป็นวันที่ สี่ มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นวันแรกของการทำงาน แล้วก็เป็นวันแรกของ การถ่ายคลิปนะครับ สำหรับปี หกห้า เลย หลายๆทีมงานครับ กลับมาทำงานกันแบบปกตินะ เต็มรูปแบบแล้ว หลังจากที่หยุดยาวไปนะครับ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม นะครับ ก็เป็นวันหยุดยาว สี่ วัน ดินเหนียวครับ ตอนนี้น้ำไม่ค่อยมีนะ เริ่มจะแห้งแล้ว แต่รู้สึกว่าจะเหนียวเหนียวแข็งแข็งอยู่นะคุณผู้ชม แสดงว่าคันนี้น่าจะเล่นแข็งมาเยอะครับนี่ ฟันเริ่มจะหมดแล้ว โอ้ เจอเหนียวจัดครับ เจอแข็งเจอเหนียวจัดเลย วิ่งกันอยู่ก็จะมีทั้งสิบล้อหกล้อนะคุณผู้ชมช่วยกันนะครับ แม่เสียงปั๊มนี่หอนจัดเลยคุณผู้ชม <laughs> รอบเดินเบาครับเสียงค่อนข้างที่จะกระหึ่ม เมื่อกี้ผมเข้าไป สอบถามนะครับ ทางเสี่ยคนขับนะ บอกว่าหกร้อยกว่าชั่วโมงเองนะคุณผู้ชม แต่ว่า รถนี่เจอหนักเจอแข็งเยอะมั้งครับนี่เพราะว่าฟันเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อ่ะวันนี้เองก็อยู่หนองช้างใหญ่นะคุณผู้ชม ตอนนี้งานถนน ที่ผมรีวิวไว้นี่ ทีมบุรีรัมย์ธงชัยก่อสร้างแล้วก็อึ่งธงกีนี่เขาจะเริ่มงานวันที่ห้านะครับ สไตล์การทำงานของเขาคล้ายๆกับแคทเทอร์พิล่าครับคุณผู้ชมครับ เป็นรถขุดที่ สู้ดินเหนียวดินเหนืดได้ดีนะครับ รถดำมีสี่คันแต่ว่าวันนี้วิ่งอยู่ที่อ่าวิ่งอยู่แค่สามคันครับอีกคันหนึ่งนี่ เดี๋ยวกำลังจะลงมานะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน โอ้ หกล้อนี่จะไปลายไหนเนาะเดี๋ยวดูเขาก่อน หกร้อยกว่าชั่วโมง อ่ะเดี๋ยวเรารอดูหกล้อครับว่าเขาจะไปยังไง อ่ะ สองร้อยสิบครับเดี๋ยวเรามาดูหน่อย วิ่งกับสิบล้อเนี่ยต้องทำใจนะ โอ้ เขาก็ไปได้ครับ ก็เป็นรถขุดของทีมงานหจก.เกษตรยงครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาฟังหรือว่าเราลองมาดูสเปคข้อมูลส่วนตัวของเขาแบบคร่าวๆนะคุณผู้ชม คันนี้เองก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ เครื่องยนต์หกสูบนะครับหกสูบ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ รหัสเขาก็เป็น เอส เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี หนึ่งนะครับหรือว่าเป็นบล็อกเดียวกันเลยกับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด เอ็ม ศูนย์ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้าครับ วัดรอบการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างรอบต่ำนะ ใช้เครื่องของตัวเองปั๊มโคมัสุเองนะครับ ตัวนี้ใช้ปั๊มเดียวกันกับ พี ซี สามร้อย จะไม่เหมือนปั๊มของ พี ซี สองร้อยรุ่นแปดนะคุณผู้ชม ตัวนี้จะใช้ปั๊มเดียวกันกับโคมัสุ พี ซี สามร้อยครับ หรือว่า พี ซี สามร้อยห้าสิบเลยนะใช้ปั๊มใหญ่ครับ มีกล้องมองหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ระบบ จี พี เอส นะครับ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างปกติ สองร้อย นะครับ หรือว่าช่วงล่าง เอส ซี ตันเลอร์ด้านล่าง เจ็ด ตัว carrier สอง ตัว ใบแท็ก แปดสิบ เซน คันนี้อาร์มก็มีการเสริมเหล็กพิเศษ สาม แฉกให้นะครับ มงกี ห้า ฟัน หนึ่ง คิว น้ำหนักตัวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตันกับอีก หนึ่งร้อย กิโลกรัม ก็เดินทางมา สิบสอง นาทีแล้วครับ รอรถดำอีกนานก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด See First ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ช่องอัพคลิปลง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาแล้วครับ